สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวนิศา เหมือนวุ่นนะคะ รับผิดชอบในส่วนของงานอนามัยนะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่องของการประกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านมาบกรูดนะคะ ปีนี้ทางโรงเรียนได้ทำสัญญากับบริษัทสยามสมายโบรกเกอร์สาขาชลบุรีนะคะ ประกันอุบัติเหตุตัวนี้จะคุ้มครองกรณีอุบัติเหตุเท่านั้นนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงแม้จะอยู่นอกสถานศึกษานะคะ และก็สามารถใช้บริการโดยไม่ต้องสำรองจ่ายในโรงพยาบาลเอกชน หรือคลินิกนะคะ โดยยื่นบัตรประกันอุบัติเหตุพร้อมกับบัตรประชาชน หรือสูติบัตรหรือ ทะเบียนบ้านของนักเรียนให้กับทางโรงพยาบาลนั้นๆนะคะ และต้องสำรองจ่ายเมื่อใช้บริการในโรงพยาบาลของรัฐ แต่สามารถนำเอกสารใบรับรองแพทย์และใบเสร็จรับเงินมารับเงินค่าชดเชยได้กับทางโรงเรียนนะคะ และก็สามารถรักษาต่อเนื่องได้ถ้าวงเงินไม่เกิน 30,000 บาท มีค่าชดเชยกรณีที่ไม่ได้นอนโรงพยาบาล ครั้งละ 100 ถึง 300 บาท แต่ไม่เกิน 4,000 บาทนะคะ มีค่าชดเชยกรณีนอนโรงพยาบาล 500 บาทต่อคืน แต่ไม่เกิน 50,000 บาทค่ะ อัตราเบี้ยประกันภัยที่นักเรียนจะต้องจ่ายก็คือ 160 บาทต่อคนนะคะ กรณีที่นักเรียนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทั่วไป หรือจากการนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์นะคะ จะได้รับ เงินประกันคืนอยู่ที่ 40,000 บาทนะคะ แต่ถ้านักเรียนเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เองนะคะ ก็จะไม่ได้รับในส่วนของตรงนี้ และจะได้รับเงินค่าชดเชยคืนภายใน 1 เดือน หรืออาจจะเร็วกว่านั้น ขอบคุณค่ะ